สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่าเรื่องเอ่อตมของนิวยอร์กนะคะ ในด่าน เจ เอฟ เค ว่าเขาถามอะไรบ้าง คือรอบเนี้ยมาก็คือพาแม่มาครั้งแรก แล้วก็ให้แม่ request wheelchair ก็คือจากสายการบินสิงคโปร์เนี่ย บอกว่าเออขอ wheelchair หน่อยเงี้ย แล้วเขาก็มารอที่ประตูทางออกของเครื่องเลยแบบที่เครื่องเลย แล้วก็พอแม่นั่งปุ๊บก็ออกมา เขาก็จะพาไปเลนพิเศษสำหรับคนรถเข็นสำหรับรถเข็นเนาะ ตมเป็นอเมริกันคนขาวผู้ชาย ก็เข้าไป พอดีพอดีมันเป็นครอบครัว มีเรา มีน้องสาว มีแม่ แม่เป็นคนแรก แล้วคนที่สองน้องสาวต่อท้าย ก็ยื่นพาสปอร์ตให้ทีเดียวสามเล่มเลย หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็จะถามว่า เธอ เอ่อ เขาจะดูว่า plan ของเธอ เขาจะถามคำถามแรกอะ plan plan อะไร มาทำอะไร เราก็บอกไปเลยว่า โอเค ฉันจะอยู่นิวยอร์กกี่วัน ไปเที่ยวที่นั่น ไปเที่ยวที่นี่ บอกจนครบทุก plan เลยนะ แล้วทีนี้เขาก็เลยโอเค เขาก็ดูขอเขาดูตั๋วขากลับ ก็ยื่นให้ดูมือถือ เอายื่นให้ดูปุ๊บ เขาก็ดู พอเสร็จแล้วเขาก็ถามว่า เออเนี่ย ใคร support ทริปนี้ใครจ่ายอะไรเงี้ย เราก็บอกเราจ่ายค่ะ เขาก็บอกว่า เธอมีเงินสดมาเท่าไหร่ ด้วยความที่ไม่ไม่ได้แทบไม่ได้ติดเงินสดมาเลยเนาะ เพราะเพราะว่าเพราะไปอยู่เมืองไทยมาสองเดือนกว่า ก็บอกเขาว่าเออฉันไม่ได้มีเยอะนะ แต่ฉันก็มีบัตรแม่ ฉันก็มีบัตรเครดิตน้องฉันก็มี เขาก็โอเค แล้วเสร็จแล้วเขาก็ถามว่าเธอทำงานอะไร ใช่ไหมทำงานอะไร เราก็บอกไปเออทำงานโรงแรมทำงานร้านอาหารไทย แล้วเขาก็ขอที่อยู่ ก็จะขอที่อยู่ แล้วก็บอกไปที่อยู่ที่ยูทาห์นู่นเลยจ้ะ เออแล้วก็พอเสร็จแล้วเขาก็ถามว่า โอเค แล้วเธอมีของกินอะไรมา มีผักไหม มีนั่นมีนี่ เราก็ตอบอ๋อไม่มีค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ถามว่า แล้วมีแบบไม่ได้เอาอะไรมา เอา gift ที่จะมาฝาก มี product animal มีอะไรไหมบอกไม่มีค่ะ แค่นั้นละจ้ะ หลังจากนั้นก็อ่ะถ่ายรูปแม่ถ่ายรูปก่อน ไม่มีพิมพ์ลายนิ้วมือนะ แม่ถ่ายรูป ตัวเราถ่ายรูป น้องสาวถ่ายรูป ส่วนน้องสาวอ่ะ เขาเคยมาแล้วเมื่อประมาณเกือบหกปีที่แล้วอยู่ห้าเดือนใช่ไหมมาคนเดียว รอบที่แล้วเขาก็ถามว่า อ้าว เอ่อทำไมไม่ได้มากับแม่ตอนไปสัมภาษณ์วีซ่านะ เขาก็บอกว่า อ้าวเนี่ยเอ่อจะเขาเขียนสถานทูตเนาะ ตอนไปสัมภาษณ์ที่เชียงใหม่เขียนว่า น้องสาวจะมากับแม่ แต่รอบแรกอะน้องสาวไม่ได้มา เขาก็ไม่ได้พูดถึงถามอะไรเกี่ยวกับก่อนหน้านั้นเลยนะ เลิศนะ แล้วเสร็จแล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปเรียงคนเลยค่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จ สามคนเสร็จภายในห้านาที คือเป็นอะไรที่แบบเร็วแล้วก็แบบว่าโอเคมาก แต่เขาก็จะถามเหมือนกับถามเป็นคำถามที่เขาจะต้องถามพวกเราทุกคนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนต้อง หนึ่งเตรียมเลยก็คือ บอกเขาให้ได้ plan คืออะไร แต่ว่าคนเนี้ยเขาไม่ได้ขอดู ขอดู reservation ขอดูอะไรเขาไม่ได้ขอเลยนะ แต่บางคนอาจจะขอ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเตรียม plan การท่องเที่ยว บอกเขาให้ชัดเจนเรื่องว่าเอาเงินติดตัวมาเท่าไหร่ ให้ชัดเจนนะทุกคน แล้วก็ คือไม่งืองงะตอบคำถามแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่อันเนี้ยมันก็จะต่างเพราะเราเป็น citizen แล้ว ก็คือมันก็จะมีความแบบ อาจจะง่ายกว่าคนที่อาจจะท่องเที่ยวทั้งหมดหรือยังไง แต่ทุกคนจะต้องตอบคำถามด้วยความมั่นใจ เลิศเลิศเชิดไปจ้ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเข้ามาอเมริกาได้นะคะ บ๊ายบาย